สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Memory โคตรทรชนคนพันเดือด โดยก็จะเป็นเรื่องราวของอเล็กสุดยอดนักฆ่าคนหนึ่งในวงการ ตัวเขาที่ต้องการวางมืออยากเป็นคนธรรมดา อเล็กเขาก็เลยเลือกไม่รับงานฆ่าอะไรแล้วทว่าการที่อเล็กเขาเลือกปฏิเสธงานที่มันมาถึงตัวเอง นั่นมันกลับทำให้เขาต้องมาตกอยู่ในอันตราย โดนนักฆ่ามากหน้าหลายตาตามล่ามาอย่างไม่หยุด สุดท้ายอเล็กเขาก็เลยตอบแทนพวกมัน ด้วยการตามไล่ฆ่าพวกมันทุกคนที่มากล้าแหย่มกับเขา ซึ่งเรื่องราวของอเล็กนักฆ่าที่อยากวางมือคนนี้ มันจะจบและลงเอยแบบไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่เท็กซัส ซึ่งอเล็กพระเอกของเราก็ได้ขับรถมุ่งหน้ามายังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งพออเล็กเขาขับรถมาถึง มันก็ได้มีรถสปอร์ตสุดหรูคันหนึ่งขับตัดหน้าเข้าไป โดยชายเจ้าของรถเขาก็มาที่นี่เพื่อจะมาเยี่ยมแม่ตัวเองที่กำลังป่วย ณ ตอนนั้นก็มีหมอคนหนึ่งอยู่ในห้องพอดีเลย แถมหมอคนที่ว่าก็ยังไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะว่าเขาก็คืออเล็กพระเอกของเราทว่าในจังหวะที่ชายคนนี้กำลังสนใจอยู่กับแม่ตัวเอง อเล็กที่รอโอกาสนี้มานาน เขาก็ได้พุ่งตัวมารัดคอเป้าหมายของเขาเอาไว้ จนกระทั่งพอเป้าหมายของอเล็กขาดอากาศหายใจตายไป พระเอกของเราก็ได้ไล่เก็บหลักฐานที่มันจะสามารถสาวมาถึงตัวเขา หลังจากเรียบร้อยอเล็กเขาก็ได้กลับมาที่รถเพื่อจะได้ขับรถหนีไปจากที่นี่ทว่าจู่ๆอเล็กเขาก็จำไม่ได้ว่าเขาน่ะซ่อนกุญแจรถไว้ไหน ตอนแรกเขาก็คิดว่าซ่อนเอาไว้บนที่บังแดด แต่อันที่จริงเขาเอามันใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อตัวเองต่างหาก ถือว่าตอนนี้อาการอัลไซเมอร์ของอเล็กมันก็หนักพอตัวกันเลย เพราะว่าขนาดกุญแจรถที่ซ่อนเอาไว้เขาก็แทบจะจำไม่ได้แล้ว หมายความว่าต่อไปเขาก็อาจจะลืมเรื่องการฆ่าคนไปก็ได้เหมือนกัน ซึ่งต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่ง โดยที่วินเซนต์เขาก็มาที่นี่เพื่อจะมานัดซื้อบริการผู้หญิงกับลีออน ฝั่งลีออนเขาก็เลยหันไปบอกเบียทิสลูกสาวตัวเองว่าให้ดูแลวินเซนต์ให้ดีที่สุดนะ ไม่นานเบียทิสลูกสาวของลีออนก็เลยพาวินเซนต์ขึ้นห้อง แต่แล้วในจังหวะที่เธอกำลังถอดเสื้อให้กับวินเซนต์มันก็ทำให้เธอได้เห็นไมโครโฟนที่วินเซนต์เขาซ่อนเอาไว้ในตัว สุดท้ายเบียทิสเธอก็เลยรู้ว่าพวกนี้เป็นตำรวจ เธอก็เลยพยายามจะวิ่งมาเตือนลีออนผู้เป็นพ่อ แต่แล้วในตอนที่เหตุการณ์ข้างในกำลังชุลมุนวุ่นวาย เจ้าหน้าที่ FBI หลายคนที่รออยู่ข้างนอก พวกเขาก็ได้พากันวิ่งกรูเข้ามาเพื่อจะมาจับตัวลีออน แต่ทว่าไอ้เจ้าลีออนเขาก็ได้จับเบียทริสลูกสาวตัวเองเป็นตัวประกันเอาไว้ ฝั่งวินเซนต์เขาก็เลยพยายามเจรจากับลีออน จนกระทั่งพอมีจังหวะเขาก็ได้พุ่งไปชาร์จตัวลีออน ซึ่งไอการพุ่งเข้ามาของวินเซนต์เมื่อกี้ มันก็ได้ทำให้ทั้งตัวเขากับลีออนกระเด็นตกลงมาข้างล่าง และที่โชคร้ายลีออนที่ตกลงมากระแทกอย่างจังเขาก็ได้สิ้นใจตายลงไป เจอรัดหัวหน้าของวินเซนต์ก็เลยเข้ามาด่าเขายกใหญ่ เนื่องจากทาง FBI ก็ใช้เวลาตั้ง 11 เดือน รวมถึงเงินตั้งเยอะแยะ ตามสืบเรื่องค้ามนุษย์ของวินเซนต์มาตั้งนานทว่าตอนนี้เบาะแสเดียวที่มีอยู่ก็ตายไปแล้ว ส่วนเบียทิสเธอก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งจะไปรู้เรื่องอะไร ด้วยความหัวร้อนเจอรัตก็เลยบอกกับวินเซนต์ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินกลับไปยังหัวฟัดหัวเหวี่ยง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เบียทิสเธอเดินผ่านวินเซนต์พอดี ซึ่งแววตาของเธอที่มองมาที่เขา มันก็ดูเหมือนจะมีแต่ความเคียดแค้นจากเรื่องที่วินเซนต์เป็นคนทำให้พ่อเธอต้องมาตาย หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาที่อเล็ก โดยที่พระเอกของเราก็ได้มาหาเพื่อนนักฆ่าที่มีชื่อว่าเมารีซึ่งเมารีเขาก็จะเป็นคนแจกจ่ายงานให้กับนักฆ่าทุกคนภายในเมือง หนึ่งในนั้นก็จะมีอเล็กที่รับงานจากเขาด้วย แต่วันนี้เองในตอนที่เมารีจะมอบงานให้กับอเล็กตามปกติ อเล็กเขากลับเลือกปฏิเสธไม่รับงาน พร้อมกับบอกเหตุผลว่าเขานั้นจะขอวางมือจากวงการนักฆ่าแล้วทว่าเมารีก็ค้านอย่างหัวชนฝายังไงก็ไม่ยอมให้อเล็กเลิก อีกอย่างงานรอบนี้มันก็อยู่เมืองเดียวกับที่อเล็กเขาอยู่พอดี คนอย่างพวกเราจะมาเลิกแล้วก็เกษียณไปแบบง่ายๆมันก็ไม่ได้หรอกนะ นายเองก็คงรู้อยู่แล้ว เลิกคิดเรื่องนี้แล้วกลับไปทำงานซะเถอะ สุดท้ายอเล็กที่ยังคงเลิกจากงานนักฆ่าไม่ได้ พระเอกของเราเขาก็เลยต้องจำใจไปรับงานจากวิลเลียมผู้ว่าจ้างการลอบฆ่าในครั้งนี้ ซึ่งพออเล็กเขาได้ข้อมูลมาแล้ว เขาก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกับวิลเลียมมากรีบรุกออกมา ส่วนฝั่งวินเซนต์ด้วยความที่เขารู้สึกผิดต่อเบียทริสวินเซนต์เขาก็เลยมาเยี่ยมตัวเด็กสาวที่สถานกักกัน โดยที่เขาก็ได้ขอโทษถึงเรื่องที่ทำให้ลีออนต้องตาย แต่เขาก็เพิ่งจะฆ่าพ่อเธอไปนะคนนะ จะให้มายกโทษง่ายๆมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ฝั่งวินเซนต์เขาก็เลยยื่นข้อเสนอ โดยการบอกว่าจะให้วีซ่าพิเศษกับเบียทริสรวมถึงก็จะพาเธอไปอยู่บ้านอุปถัมภ์หมายความว่าเธอก็จะได้เรียนหนังสือเหมือนกับเด็กคนอื่น แต่มันต้องแลกโดยการที่เบียทริสต้องบอกทุกอย่างที่รู้มาให้หมด ระหว่างนั้นอเล็กเขาก็เริ่มทำภารกิจลอบสังหารของตัวเอง แต่ว่างานรอบนี้มันก็เห็นเอาเรื่อง เพราะว่ามีคนให้เขาฆ่าตั้งเยอะ โดยที่เป้าหมายคนแรกที่อเล็กเขาต้องไปจัดการหมอนั่นก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่มีชื่อว่าแวนแคมซึ่งแวนเขาก็อาศัยที่บ้านหลังใหญ่อยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวเขา ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันที่ภรรยาเขาออกไปข้างนอกพอดี ฝั่งอเล็กที่วางแผนเรื่องนี้มาแล้ว พระเอกของเราก็ได้เดินเข้ามากดกริ่งที่หน้าบ้านของแวน พอแวนมาเปิด อเล็กก็เลยพุ่งเข้าไปเอาปืนจ่อหัวแวนเอาไว้ พร้อมกับที่เขาก็ได้พูดขู่บอกให้แวนเอาข้อมูลที่เขาต้องการมาซะ ทางฝั่งของแวนที่กลัวตายมากๆ เขาก็เลยทำทุกอย่างที่อเล็กบอกโดยไม่ขัดขืนอะไรสักนิดทว่าในตอนที่อเล็กกำลังจับตัวแวนเอาไว้ ลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่าเอ็มก็ได้เดินมาบอกกับพ่อ ว่าวันนี้เธอจะขอไปเล่นแล้วก็นอนค้างที่บ้านเพื่อนนะ ซึ่งทางฝั่งแวนเขาก็พยายามจะร้องเรียกลูกสาวตัวเอง แต่เนื่องจากเขาก็ถูกอเล็กรัดคอเอาไว้อย่างโคตรจะแน่น แค่เสียงสักนิดที่จะเปล่งออกมา มันก็เลยทำไม่ได้มีหนำซ้ำแวนเขาก็ยังถูกอเล็กรัดคอตายคาที่ลงไปตรงนี้ไปเลย ซึ่งพออเล็กเขาจัดการกับแวนได้แล้ว ตัวเขาก็รีบออกมาจากบ้านพร้อมกับข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ของแวนเมื่อกี้ ถัดมาในเช้าวันรุ่งขึ้น พวก FBI อย่างวินเซนต์ก็ได้พากันเข้ามาตรวจสอบคดีของแวน โดยวินเซนต์ก็ถามเอลิสว่าเขามีศัตรูที่ไหนบ้างไหมที่จะมาฆ่าเขาแล้วชิงข้อมูลไปทว่าอลิสเธอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องธุรกิจของสามีสักเท่าไหร่ นั่นก็เลยทำให้ทาง FBI ยังไม่ได้ข้อมูลที่ทำให้คืบหน้ามาบ้างเลย ในเวลาเดียวกันทางด้านอเล็กพระเอกของเรา ตัวเขาก็ได้มาเยี่ยมพี่ชายที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ที่โรงพยาบาล ซึ่งสภาพพี่ชายของเขา มันก็แย่มากๆขนาดที่จำอะไรไม่ได้สักอย่าง ในทุกวันพี่ชายของอเล็กก็เลยทำได้แค่เพียงนั่งอยู่บนรถเข็นทำให้อเล็กที่ต้องมาทนดูเขาก็เลยทรมานใจเอามากๆและทั้งฝั่ง FBI ที่กำลังประชุมคดีของแวนกันอยู่ เจอรัฐที่เป็นหัวหน้าเขาก็ได้เข้ามาสั่งให้ทุกคนเก็บข้าวของกลับบ้านกันซะรวมถึงเขาก็ยังพูดกับวินเซนต์ไปด้วย ว่าไอ้ข้อเสนอที่เขาไปเสนอให้กับเบียทิสถ้าเกิดเป็นตอนนี้พวกเราให้เธอไม่ได้หรอกนะ เนื่องจากที่ผ่านมาทีมของวินเซนต์ก็ยังทำผลงานไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดนายอยากทำให้ข้อเสนอของเบียทิสเป็นจริง ทีมของวินเซนต์ก็ต้องปิดคดีของแวนให้ได้ ถ้าถึงตอนนั้นเมื่อไหร่เจอรัฐก็จะช่วยเรื่องของเบียทิสอย่างเต็มที่ ในเมื่อไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ววินเซนต์เขาก็เลยต้องจำใจรับงานนี้มาจากหัวหน้า และพอเขาได้คุยเรื่องคดีกับทีมของตัวเองเสร็จวินเซนต์ก็ได้ขับรถพาเบียทิสมาส่งที่บ้านอุปถัมภ์หลังใหม่ทว่าเขาเองก็ไม่รู้ตัวสนิทว่าได้มีนักฆ่าอย่างอเล็กตามมาตลอด ซึ่งเหตุผลที่อเล็กเขาขับรถตามมา มันก็เป็นเพราะว่าเป้าหมายคนต่อไปที่เขาต้องจัดการ เธอก็คือเบียทิสเด็กสาวที่วินเซนต์ช่วยเอาไว้นี่เอง ฝั่งวินเซนต์ด้วยความที่เขาก็ช่วยเด็กสาวมาตลอด ในตอนที่มาถึงบ้านเบียทิสเธอก็เลยยอมคุยกับเขาแบบดีๆบ้างแล้วมีหนำซ้ำเธอก็ยังยอมให้ภาพวาดที่เธอวาดเองกับวินเซนต์ไปด้วย แต่แล้วหลังจากที่วินเซนต์เขากลับไปเพื่ออยากจะให้เธอพักกลางดึกของคืนวันนี้อเล็กซ์ก็ได้บุกเข้ามาในบ้าน ซึ่งพอเบียทิสเธอได้เห็นอเล็กเธอก็รู้ว่าอเล็กคงจะมาฆ่าปิดปากเธอแน่ๆเด็กสาวก็ได้ร้องขอชีวิตกับอเล็กไป ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอยังไม่ได้บอกอะไรกับใครไปเลย ได้โปรดไว้ชีวิตเธอเถอะนะ ส่วนฝั่งวินเซนต์พอเขาได้เห็นใบหน้าของเป้าหมาย ตัวเขาเองก็ตกใจไม่ต่างกัน เพราะว่าเขาเองก็เพิ่งรู้ว่าเป้าหมายเด็กขนาดนี้ ท้ายที่สุดอเล็กเขาก็เลยเลือกไม่ทำอะไรเบียทิสและเขาก็ได้หลบหนีออกมาจากบ้าน หลังจากนั้นเขาก็มานัดคุยเรื่องนี้กับวิลเลียม ซึ่งอเล็กที่โกรธจัดเพราะว่าวิลเลียมสั่งฆ่าเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย พระเอกของเราก็เลยจัดการซ้อมวิลเลียมอยู่ในส้วมเพื่อสั่งสอน รวมถึงเขาก็ยังตะคอกบอกให้วิลเลียมมันยกเลิกภารกิจครั้งนี้ไปด้วย ไม่ว่ายังไงอเล็กเขาก็จะไม่ยอมลงมือฆ่าเด็กอย่างเด็ดขาด แต่ยังไงซะถ้าเกิดวิลเลียมเขายอมยกเลิกภารกิจรอบนี้อเล็กก็มีข้อเสนอ คือเขาจะไม่ทำอะไรวิลเลียม และเขาก็จะมอบข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ที่ได้มาจากแวนให้กับวิลเลียมไปอีก แต่กลับกันถ้าเกิดเด็กคนนั้นเป็นอะไรขึ้นมาอเล็กที่ได้หยิบนามบัตรของวิลเลียมไปจากกระเป๋า เขาก็ได้บอกให้วิลเลียมรู้เอาไว้ ว่าเขาจะตามไปฆ่าวิลเลียมแบบโคตรจะโหดโดยที่ไม่สนอะไรทั้งนั้น ฝั่งวิลเลียมที่เพิ่งจะถูกนักฆ่าที่ไปจ้างเล่นงานมาหมาดๆเขาก็เลยโทรไปรายงานเรื่องนี้ให้กับหัวหน้าตัวเองได้รู้ โดยที่หัวหน้าของวิลเลียม เธอก็มีชื่อว่าเดวนา เบื้องหน้าเธอก็เป็นแม่พระเปิดมูลนิธิคอยช่วยเหลือเด็กๆ แต่แท้จริงแล้วสายในของเธอก็เป็นเจ้าแม่ที่โคตรจะโหด แถมก็ยังคอยหากินกับธุรกิจค้ามนุษย์รวมถึงเด็กๆด้วย ซึ่งไอเรื่องคำสั่งฆ่าแวนแล้วก็ตัวเบทิสมันก็มาจากเดวนาแม่พระคนนี้เองนี่แหละ โดยวิลเลียมเขาก็ได้บอกสิ่งที่อเล็กต้องการทั้งหมดให้กับเดวนาได้รู้ ซึ่งช่วงเวลาเดียวกันนั้นอเล็กเขาก็มานั่งดื่มที่บาร์เพื่อคลายเครียด ตอนนั้นเองมันก็มีขี้เมาคนหนึงเข้ามายุ่งกับผู้หญิงข้างๆเขา อเล็กเขาก็เลยโฉบพระเอกเล่นงานหมอนันจนทำให้เขาได้ควงแม่สาวคนนี้กลับมาต่อกันที่ห้องทว่าตอนกลางดึกอเล็กที่ฝันร้ายเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แถมที่มันหนักไปกว่านั้น พอเขาได้เห็นใบหน้าของหญิงสาวที่นอนกับเขา พระเอกของเราก็ดันจำไม่ได้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน รวมถึงเรื่องที่ตอนนี้พวกเราทั้งสองคนมาอยู่ตรงนี้กันได้ยังไง ฝั่งหญิงสาวก็เลยพยายามอธิบายทุกอย่างแล้วก็บอกให้อเล็กนอนพักก่อน และพอรุ่งเช้า ปรากฏว่าวินเซนต์เขาก็ได้รับข่าวร้าย และพอเขาไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเอง มันก็ทำให้วินเซนต์ได้รู้ว่าตอนนี้เบียทิสได้ถูกฆ่าตายไปแล้ว ซึ่งข่าวการตายของเบียทิสมันก็ดูจะเป็นที่สนใจถูกรายงานไปทั่ว ด้านอเล็กที่ได้เห็นข่าวนี้ในทีวี เขาที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนไปฆ่าเบียทิสหรือเปล่า อเล็กก็เลยถามกับหญิงสาวที่นอนด้วยว่าเมื่อคืนเขาอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยไหม ซึ่งเธอเองก็ตอบว่าใช่ พอรู้แบบนั้นเขาก็เลยบอกให้เธอรีบกลับบ้านไปซะ รวมถึงก็ควรจะอยู่ให้ห่างจากโรงแรมนี้ให้มากที่สุดด้วย หลังจากนั้นอเล็กเขาก็รีบวิ่งกลับมาที่รถด้วยท่าทีอย่างร้อนรน แต่เขาเองก็ยังคงคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่นานสิ่งที่อเล็กเขาสังหรณ์ใจเอาไว้มันก็ได้เกิดขึ้นมาจริงๆ เพราะว่าที่ลานจอดรถเมารีเพื่อนนักฆ่าของเขา หมอนั่นก็เหมือนจะมาดักรอเล่นงานอเล็กอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งฝั่งเมารีเขาก็คงจะรับงานซ้อนมาจัดการกับอเล็กทว่าอเล็กที่รู้ตัวซะก่อนเขาก็สามารถรับมือกับเมารีได้ แต่ระหว่างที่เขากับเมารีกำลังยิงปะทะกันอยู่ จู่ๆแม่สาวคนที่อเล็กเขานอนด้วยเมื่อคืน เธอที่ได้เห็นว่าอเล็กลืมยาไว้ในห้อง ด้วยความหวังดี เธอก็เลยเดินเอายามาคืนให้กับอเล็กที่ลานจอดรถ ในจังหวะที่เธอเดินเข้ามา เธอก็ได้ถูกลูกหลงจากเมารียิงเข้าอย่างจัง พอได้เห็นแบบนั้นอเล็กเขาก็เลยโกรธจนเลือดขึ้นหน้า สุดท้ายอเล็กเขาก็ได้จัดการกับเมารีจนอยู่หมัด และพอจัดการได้แล้ว เขาก็จับหมอนี่มัดกับพวงมาลัยเอาไว้ ส่วนทางฝั่งเมารีเขาก็ได้คุยกับอเล็กว่าถ้าเกิดนายยังปวกเปียกแบบนี้ พวกนั้นก็คงจะส่งคนมาตามล่านายไม่หยุดแน่ทว่าอเล็กเขาก็ไม่สน เขาเดินไปอุ้มร่างของแม่สาวคนนั้นมาใส่ไว้ท้ายรถ หลังจากนั้นเขาก็จัดการระเบิดรถตัวเอง ที่มีทั้งตัวเมารี่แล้วก็ร่างของหญิงสาวอยู่บนรถ พอจัดการกับเรื่องหลักฐานตรงนี้เสร็จแล้ว อเล็กเขาก็ได้มาหาที่กบดาน ซึ่งมันก็เป็นบ้านหลังเก่าๆรวมถึงตัวเขาก็ได้เปิดดูข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ที่ได้มาจากบ้านของแวนด้วย โดยข้อมูลในแฟลชไดรฟ์มันก็เหมือนกับว่าตัวแวนกับเดวนาทั้งสองคนก็เหมือนจะมีความสัมพันธ์กันทั้งทางด้านธุรกิจแล้วก็เรื่องส่วนตัว รวมถึงมันก็ยังมีคลิปเสียงที่บ่งบอกว่าทั้งสองคนไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ก่อนที่พวกเขาจะแยกทางกันไป แล้วก็ยังมีภาพที่แวนเขาไปซื้อบริการหญิงสาวกับลีออน โดยที่ลีออนก็คงให้เบียทิสลูกสาวตัวเองบริการเหมือนเดิมนั่นแหละ พอได้เห็นสิ่งตรงหน้าอเล็กเขาก็รับไม่ได้มากๆ เพราะว่าพวกมันก็ทำกับเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งตั้งขนาดนี้ แทนที่เธอจะได้ไปเรียนหนังสือเหมือนกับเด็กคนอื่น แต่เธอก็ต้องมาวนเวียนตกนรกอยู่กับการปรนเปรอพวกชั่วมิหนำซ้ำเธอก็ยังถูกใครจากไหนไม่รู้ฆ่าตายไปแล้ว เรื่องนี้อเล็กเคยพูดเตือนวิลเลียมเอาไว้แล้วใช่ไหม และในเมื่อหมอนั่นมันไม่ยอมฟังเขา พระเอกของเราที่กำลังเตรียมปืนในมือ เขาเองก็พร้อมที่จะออกไปล่าหัวเจ้าวิลเลียมอย่างที่เคยพูดเอาไว้ โดยระหว่างที่วิลเลียมกำลังออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนส หมอนี่ก็ได้ถูกอเล็กที่ตามมายิงแสกหน้ามาจากข้างนอก โดยที่คนข้างในก็ไม่ทันรู้ตัวสนิทว่าอเล็กเขาถูกฆ่าตายไปแล้ว แต่ยังไงซะเรื่องการตายของวิลเลียมมันก็ไปถึง FBI อยู่ดี และก็เป็นทีมของวินเซนต์เหมือนเดิมที่มารับดูแลคดีนี้ โดยที่ตัวนักสืบก็ได้บอกกับวินเซนต์และก็ลินดาลูกทีมของเขา ว่าวิลเลียมเขาถูกยิงตายด้วยกระสุน.02 ซึ่งกระสุนที่ว่ามันก็เป็นกระสุนขนาดเดียวกัน กับที่ตัวหญิงสาวตรงหลังรถที่ถูกระเบิดถูกยิง รวมถึงคดีของเบียทิสมันก็เป็นกระสุนขนาดนี้เช่นกัน พวกของวินเซนต์ก็เลยลงความเห็นว่าการตายทั้งหมดมันน่าจะเป็นฝีมือของนักฆ่าคนเดียวกันที่ตามมาเก็บงานอย่างแน่นอน ไม่นานนักเจอรัตหัวหน้าของพวกเขาก็ได้มาถึงที่นี่ และพอได้เจอลูกน้องตัวเองที่ไอ้สั่งไปทำงานหนึ่งแต่ดันโผล่หัวมาที่นี่เขาก็ถามวินเซนต์ว่ามาทำไม ด้านวินเซนต์เขาก็เลยอธิบายว่าคดีทั้งหมดมันน่าจะเกี่ยวข้องกัน รวมถึงที่ลานจอดรถของคดีก่อน พวกเขาก็ยังมีหลักฐานเป็นยาอัลไซเมอร์ที่มันหล่นอยู่แถวนั้น วินเซนต์เขาก็เลยมั่นใจว่าเจ้าของยาที่ว่ามันจะเป็นตัวนักฆ่าอย่างแน่นอน วินเซนต์เขาก็เลยบอกว่าจะหาตัวนักฆ่าให้เจอจากยาอัลไซเมอร์นี้นี่แหละรวมถึงวินเซนต์กับฮิวโก้ทั้งสองคนก็ได้ไปสอบปากคำภรรยาของวิลเลียม เพื่อจะถามว่าเธอรู้เรื่องอะไรของวิลเลียมบ้างไหม แต่แม่สาวคนนี้ก็ตีหน้ามึนบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น พวกเขาทั้งสองคนก็เลยสงสัยภรรยาของวิลเลียมออกมากๆ ส่วนทางฝั่งดาวาน่าณตอนนี้แรนดี้ลูกชายของเธอก็ได้วิ่งแจ้นมาหาแม่ เนื่องจากวิลเลียมทนายตัวเก่งของแรนดี้ก็ถูกฆ่าตายไปแล้วแรนดี้ก็เลยกลัวว่าไอ้นักฆ่าคนนั้นมันจะตามมาฆ่าเขาต่อ ดาวาน่าเธอก็เลยบอกให้ลูกชายรีบจัดการเรื่องงานปาร์ตี้ในวันพรุ่งนี้ให้เสร็จพอจบเรื่องก็ให้บินหนีไปซ่อนตัวแล้วก็หาทนายเก่งๆคนใหม่ซะ แล้วก็ทางฝั่งวินเซนต์ที่มันก็มีคดีถาโถมเข้ามาหาเขาไม่หยุด ระหว่างที่วินเซนต์เขากำลังเอาหลักฐานจากคดีต่างๆมาประติดประต่อกัน จู่ๆเขาก็ได้รับสายโทรศัพท์จากชายปริศนา ซึ่งชายที่ปลายสายเขาก็ไม่ใช่ใครอื่น เพราะว่าเขาก็คืออเล็กพระเอกของเรานี่เอง อเล็กได้บอกกับวินเซนต์ว่านายทำงานช้ามากนะ มันทำให้เขาต้องคอยมาตามล้างตามเช็ด ด้วยการไล่ฆ่าไอ้พวกชั่วนั้นให้กับวินเซนต์ตลอด รวมถึงอเล็กก็ยังบอกกับวินเซนต์ไปด้วยว่าไอ้พวกที่วินเซนต์กำลังจะสาวไส้พวกมันลงมา พวกมันน่ะรวยกันเกินไป นี่แหละมันคือคำใบ้อย่างเดียวที่อเล็กเขาได้บอกเอาไว้ ระหว่างที่คุยวินเซนต์ก็ได้สั่งให้ลินดาหาตำแหน่งของอเล็กให้เจอ เพื่อจะยื้อเวลาเขาก็เลยถามอเล็กไปว่าอเล็กเป็นคนลงมือฆ่าพวกนั้นใช่ไหม ด้านอเล็กก็ยอมรับตรงๆว่าเป็นเขาเอง แต่สำหรับตัวเบียทิสเด็กสาวคนนั้นก็ไม่ใช่เขา ส่วนในคนที่ฆ่าเธอ มันก็ตายอยู่ตรงรถที่ระเบิดแล้วนั่นไง ไอ้พวกชั่วพวกนั้นนั่นแหละที่เขากำลังหาทางกำจัดพวกมันอยู่ แต่ยังไงซะพวกมันที่รวยจนค้ำฟ้า ถ้าเกิดเขาไม่สามารถทำให้มันจบได้ อเล็กก็อยากจะฝากให้วินเซนต์จัดการเรื่องนี้ต่อแทนเขาได้ไหม เดี๋ยวเขาจะทิ้งข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ให้เอง ทั้งฝั่งลินดา สุดท้ายแล้วเธอก็สามารถหาตำแหน่งของอเล็กจนเจอ ซึ่งที่มันน่าประหลาดใจก็คืออเล็กเขาอยู่ในส่วนของกรมตำรวจนี่เอง พอรู้แบบนั้นวินเซนต์กับลินดาก็รีบวิ่งลงมาถ้าว่าพอมาถึงตำแหน่งที่ลินดาเธอบอก ตรงนี้มันเหลือแต่เพียงมือถือที่อเล็กเขาทิ้งเอาไว้ และในเมื่อเขาไม่เจอใครอยู่เลย วินเซนต์ก็เลยเอาคำพูดของอเล็กมาลองคิดดู ว่าที่เขาบอกมาเมื่อกี้มันหมายความว่าอะไรกันนะ ส่วนทางด้านฮิวโก้เขาก็ได้กลับมาหาภรรยาของแวนอีกรอบหนึ่งโดยหลังจากที่เขาเค้นถามเธอไปเรื่อยๆ ในที่สุดเธอก็ยอมบอกว่าเธอเคยได้ยินสามีเธอคุยโทรศัพท์กับเดวานาแม่พระเจ้าของมูลนิธิช่วยเหลือเด็กกำพร้ารวมถึงเธอก็ยังเป็นเจ้าแม่อสังหารายใหญ่ที่สุดในประเทศด้วย ส่วนอีกคนก็คงจะเป็นคนเม็กซิโกน่าสงสัย ที่เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวจริงของหมอนั่นเป็นใคร ฮิวโก้เขาก็เลยมั่นใจว่าเดวนาต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อย่างแน่นอน รวมถึงพอลินดาเธอลองเช็คประวัติของวิลเลียมดูแล้ว มันก็ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าหมอนี่เป็นทนายให้กับลูกชายของเดวนา ซึ่งไอ้เจ้าแรนดี้เขาก็เป็นเจ้าของบริษัทที่ทางรัฐบาลจะส่งเด็กสาวไปบำบัดพฤติกรรมกับพวกเขา วินเซนต์ที่คาใจเขาก็เลยลองเช็คดูว่าเบียทิสเคยไปที่นั่นไหม สรุปว่าเบียทิสก็เคยถูกส่งตัวไปที่นั่นจริงๆ และก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย เพราะว่าเธอก็ถูกส่งไปตั้งหลายครั้ง รวมถึงจากหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่วินเซนต์เขาลองปะติดปะต่อดูแล้ว มันก็ทำให้วินเซนต์เขาเข้าใจว่าที่ผ่านมาทุกคนที่ถูกฆ่าตาย พวกนั้นก็ล้วนเกี่ยวข้องกับบริษัทของแรนดี้ทั้งหมด ไล่ไปตั้งแต่ตัวลีออนกับเบียทิสลูกสาว ที่น่าจะรับงานขายบริการให้กับบริษัทนี้ แวนคนที่เกี่ยวข้องกับแรนดี้แล้วก็เดวนาโดยตรง แล้วก็ยังมีวิลเลียมทนายส่วนตัวของแรนดี้อีก หมายความว่าคนต่อไปที่คงจะถูกกำจัดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวแรนดี้เจ้าของบริษัทอย่างแน่นอน หลังจากที่ได้รู้ว่าอเล็กเขาจะไปจัดการกับใครต่อ ฝั่งวินเซนต์ก็รีบมุ่งหน้าไปที่งานเลี้ยงของแรนดี้ โดยก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถหยุดยั้งไม่ให้อเล็กฆ่าแรนดี้ได้ทว่าอเล็กพระเอกของเราที่เข้าถึงตัวแรนดี้ได้ก่อน กว่าที่วินเซนต์จะมาถึงเขาก็ได้จัดการยิงแสกหน้าเจ้าแรนดี้ไปแล้ว นั่นก็เลยทำให้วินเซนต์ที่ต้องการล่าตัวอเล็กมาให้ได้ เขาก็เลยพยายามมองหาว่าอเล็กหนีไปทางไหน แต่สุดท้ายก็เป็นวินเซนต์ที่เสียท่ากับอเล็ก เพราะว่าในตอนนี้เขาก็ถูกอเล็กจ่อปืนเอาไว้ที่หัวซะแล้ว อเล็กบอกกับวินเซนต์ว่านายเองก็รู้ใช่ไหมว่าพวกนั้นมันทำอะไรกับเด็กๆบ้าง ถึงแม้สภาพร่างกายเขาในตอนนี้มันจะไม่ค่อยดี แต่อเล็กเขาก็ยืนกรานจะล้างบางพวกมันให้หมด ยังไงทุกคนก็ต้องตาย ไม่ว่าจะเป็นพวกชั่วเหล่านั้น นายหรือแม้กระทั่งฉัน ทุกอย่างมันไม่สำคัญหรอก อยู่ที่ว่าก่อนจะตายใครจะทำอะไรเอาไว้ ท้ายที่สุดอเล็กก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรชายตรงหน้า แต่ในจังหวะที่เขากำลังขับรถหนีออกมา ปรากฏว่าฮิวโก้ที่ตามมาเจอก็ได้กระหน่ำยิงใส่เขา โดยถึงแม้วินเซนต์จะห้ามเอาไว้ฮิวโก้ก็ยังไม่ยอมฟัง นั่นก็เลยทำให้อเล็กเขาได้ถูกฮิวโก้ยิงจนบาดเจ็บ พระเอกของเราที่ต้องเอาตัวรอด เขาก็เลยต้องเปลี่ยนรถ เพราะว่ารถคันเมื่อกี้ก็ถูกยิงไปแล้ว แต่ยังไงซะอาจจะด้วยอาการบาดเจ็บของเขา บวกกับโรคอัลไซเมอร์ที่มันหนักขึ้นทุกวันของอเล็ก ในตอนที่เขาขับรถมาถึงร้านเบเกอรี่ อเล็กก็เลยเผลอหลับบนรถไปเลย ไม่หนำซ้ำในตอนที่มีตำรวจคนหนึ่งมาเคาะกระจกเรียกเขา พระเอกของเราที่ตกใจจนเกินเหตุ เขาก็ได้เผลอชักปืนขึ้นมายิงใส่ตำรวจคนนั้น ซึ่งพอยิงจัดการกับตำรวจคนนี้ไปแล้ว อเล็กก็รีบเข้ามาทำแผลในร้านเบเกอรี่ทว่าด้วยความที่เสียเลือดไปมาก มันก็ทำให้เขาสลบลงไปจนได้ แถมในเช้าวันต่อมา จู่ๆฮิวโก้เขาก็ได้ขับรถมาตรวจสอบร้านเบเกอรี่ร้างแห่งนี้ ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าฮิวโก้เขารู้จักที่นี่ได้ยังไง แต่ก็ยังโชคดีที่ฮิวโก้หาทางลงไปชั้นใต้ดินไม่เจอ อเล็กเขาก็เลยยังรอดจากในมือของฮิวโก้ไปได้ ส่วนทางฝั่งวินเซนต์กับลินดา ทั้งสองคนที่กำลังเช็คข้อมูลของอเล็กกันอยู่ ปรากฏว่าจากข้อมูลที่พวกเขาเจออเล็กเขาก็ถูกระบุว่าเป็นคนที่ตายไปแล้ว ซึ่งเขาก็ได้ตายในเหตุการณ์ไฟไหม้พร้อมกับพ่อและแม่ของเขา ตอนนี้ญาติคนเดียวที่เหลืออยู่ของอเล็กก็คงจะมีแต่พี่ชายเขาที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์อย่างรุนแรง พอได้ฟังเรื่องทั้งหมดวินเซนต์เขาก็ยิ่งสงสัยและคาใจมากกว่าเดิม ไหนจะเรื่องข้อมูลของอเล็กที่บอกว่าเขาไม่มีตัวตน รวมถึงก็ยังมีเรื่องที่อเล็กเขาไม่ฆ่าเดวนาด้วยมือเขาเองทำไมหมอนั่นต้องส่งต่อเรื่องนี้มาให้พวกเขาจัดการต่อด้วย ยังไงซะอเล็กก็ถือว่าเป็นเบาะแสเดียวสำหรับพวกเขา เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีอเล็กพวกเราก็คงจะทำอะไรเดวนาไม่ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนวินเซนต์ก็ต้องการให้อเล็กมาอยู่ในกำมือเขา จากหลักฐานที่อยู่เดียวที่พอมีลินดากับวินเซนต์ก็เลยจะไปค้นที่ร้านเบเกอรี่ร้างแต่ฮิวโก้ก็ได้บอกกับพวกเขาว่าที่นั่นมีแต่นกพิราบไม่มีอะไรสักอย่างเลยทว่าจากคำพูดของฮิวโก้เมื่อกี้มันก็ทำให้ลินดาฉุกคิดขึ้นมาได้เนื่องจากตรงจุดที่ตำรวจถูกยิงตายมันก็มีแต่ขี้นกพิราบเต็มไปหมดลินดาเธอก็เลยมั่นใจว่าอเล็กเขาต้องกบดานอยู่ในนั้นแต่ในตอนที่พากันบุกมาปรากฏว่าอเล็กเขาก็ไม่อยู่แล้วซึ่งความจริงณตอนนี้อเล็กเขาก็บุกไปที่บริษัทของเดวนาเนื่องจากเขาเองก็ต้องการสะสางเรื่องทั้งหมดให้มันจบลงเหมือนกันและถึงแม้ทางฝั่งเดวนาเธอจะจ้างทั้งตำรวจแล้วก็นักสืบคอยคุ้มกันตัวเองเอาไว้แต่สำหรับนักฆ่าฝีมือฉกาจอย่างอเล็กเขาก็ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วพระเอกของเราได้ไล่จัดการกับพวกตำรวจแล้วก็นักสืบเป็นโหลรวมถึงตัวเขาก็ยังบุกขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกแล้วก็ได้ลอยตัวทะลุกระจกลงมาที่ห้องของเดวนาซึ่งข้างในห้องก็มีเพียงแค่เดวนากับนักสืบ2คนแค่นั้นพระเอกของเราได้เอาปืนตบหน้านักสืบจนสลบไปก่อนเลยแต่แล้วในตอนที่เขาจ่อปืนเตรียมลั่นไกจัดการกับเดวนาปรากฏว่าจู่ๆปืนของเขามันก็ดันยิงไม่ออกขึ้นมาส่วนเหตุผลก็คงเป็นเพราะว่าในตอนนี้เขาถอดและทำความสะอาดปืนเมื่อคืนนี้จากโรคอัลไซเมอร์ที่มันเรื้อรังมานานมันคงทำให้อเล็กเขาลืมประกอบอะไรบางอย่างกลับเข้าไปท้ายที่สุดในตอนที่อเล็กเขาไม่สามารถลงมือฆ่าเดวนาได้นักสืบที่เขาเอาปืนตบหน้าไปก่อนหน้านี้หมอนั่นก็ได้ลุกขึ้นมาใช้สันปืนฟาดไปที่คอเขาและพอถูกจัดการอเล็กก็ได้ถูกจับตัวมาสอบสวนแถมเขาก็ยังถูกนักสืบคนนี้กระทืบไม่อยากไม่ยั้งมือด้วยเนื่องจากเมื่อกี้อเล็กก็ได้ฆ่าตำรวจไปเป็นโหลทว่าถึงแม้จะถูกซ้อมจนน่วมอเล็กก็ยังไม่ยอมปริปากบอกอะไรมาทั้งนั้นอย่างเดียวที่เขาพูดคือเขาขอคุยกับวินเซนต์โดยไม่นานฝั่งวินเซนต์ก็รู้ข่าวเรื่องที่อเล็กถูกตำรวจจับตัวได้แล้วแต่ด้วยความที่พวกเขาก็เป็น FBI พวกเขาก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยอะไรไม่ได้และฮิวโก้ก็ได้พูดสวนขึ้นมาว่าถ้าเกิดวินเซนต์ไม่บุกเข้าไปด้วยปืนพังๆกระบอกนั้นป่านนี้เรื่องของเดวนาก็คงจะจบไปแล้ววินเซนต์ก็เลยบอกว่าอาการอัลไซเมอร์ของเขามันคงจะทำให้อเล็กเขาเลอะเลือนจนทำให้เขาประกอบปืนผิดพลาดละมังระหว่างนั้นเองลินดาเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับแฟลชไดรฟ์ที่เจอที่ร้านเบเกอรี่ทั้ง3คนก็เลยเปิดดูข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ตอนนี้พวกวินเซนต์ก็เลยรู้แล้วว่าอเล็กเขามีข้อมูลอะไรอยู่ในมือซึ่งพอได้เห็นข้อมูลที่ว่าวินเซนต์ก็รีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับเจอรัสได้รู้โดยหลักฐานทั้งหมดที่มีวินเซนต์ก็เลยต้องการให้เจอรัสใช้อำนาจย้ายตัวอเล็กมาอยู่ในการคุ้มครองของพวกเขาทว่าก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไรกับอเล็กวินเซนต์ก็ได้รู้ข่าวว่าอเล็กได้เข้าโรงพยาบาลไปแล้วพอรู้แบบนั้นทั้ง3คนก็เลยไปเยี่ยมอเล็กถึงที่โรงพยาบาลวินเซนต์ถามว่าอเล็กทำเรื่องทั้งหมดไปทำไมพระเอกของเราก็ได้บอกว่าเขาแค่ต้องการความยุติธรรมแค่นั้นส่วนทำไมเขาถึงส่งต่อเรื่องของเดวนาให้กับวินเซนต์มันก็เป็นเพราะว่าที่จริงแล้วไอคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องการค้ามนุษย์ทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เธอแต่เป็นแลนดี้ลูกชายของเธอต่างหากแต่ที่มันผิดก็คือเดวนาเธอเป็นคนสั่งการฆ่าแวนกับเบียทิสที่เธอทำไปทั้งหมดคงแค่อยากปกป้องลูกชายตัวเองนั่นแหละแต่ยังไงซะมันก็ผิดอยู่ดีอเล็กก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ให้วินเซนต์สานต่อจากเขาซึ่งอเล็กเขาก็มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงของเดวนาในตอนที่เธอพูดขู่แวนว่าถ้าเกิดเรื่องนี้หลุดออกไปแวนจะต้องถูกเธอจัดการอย่างแน่นอนถ้าเกิดใช้คลิปเสียงนี้เป็นหลักฐานในศาลมันคงพอสามารถเอาผิดเธอได้อย่างแน่นอนแต่ประเด็นคือตอนนี้อเล็กเขาจำไม่ได้ว่าเขาเก็บแฟลชไดรฟ์หลักฐานคลิปเสียงนั้นไว้ไหน ทว่ายังไงซะวินเซนต์กับเจอรัตก็ได้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนใหญ่คนโตเอาไว้ก่อน ซึ่งคนที่พวกเขามาคุยด้วยก็รับปากเอาไว้ ว่าถ้าเกิดได้คลิปเสียงมาเมื่อไหร่เขาจะออกคำสั่งให้ไปคุมตัวเดวนามาเองณช่วงเวลาเดียวกันทางด้านเดวนาเธอที่ต้องการกำจัดอเล็กที่เป็นเบาะแสสำคัญ เธอก็เลยขู่ให้หมอประจำตัวเอายาไปฉีดให้อเล็กตายคาเตียงไปเลย และถ้าเกิดไม่ยอมทำเธอก็จะเปิดโปงเรื่องที่หมอมาซื้อบริการกับแรนดี้สุดท้ายหมอคนนี้ก็เลยต้องจำใจทำตามที่เดวนาสั่งมาทว่าก่อนที่เขาจะลงมือฉีดยาให้กับอเล็กอเล็กที่จับสังเกตได้ว่าหมอคนนี้ดูร้อนรนแปลกๆเขาก็เลยถามว่าจะฉีดยาทั้งทีไม่เช็ดแอลกอฮอล์หน่อยหรอ จากท่าทีเมื่อกี้อเล็กเขาก็เลยพอเดาได้ว่าหมอนี่คงจะมาฆ่าเขาแน่ๆพระเอกของเราก็เลยชิงจับหมอคนนี้เป็นตัวประกันเอาไว้ ซึ่งอเล็กก็ตั้งข้อเสนอกับตำรวจว่าเขาจะไม่ทำอะไรหมอนี่ขอแค่ส่งวินเซนต์มาคุยกับเขาท้ายที่สุดในตอนที่วินเซนต์มาถึงอเล็กพร้อมกับตัวหมอทั้งสองคนก็เลยเดินออกมาจากโรงพยาบาล โดยที่อเล็กก็ได้ใช้ผ้าสีขาวคลุมตัวเขากับหมอเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตำรวจแยกออกว่าคนร้ายและตัวประกันตัวจริงเป็นใคร แต่จู่ๆไม่รู้เพราะว่าเหตุผลอะไรจู่ๆตำรวจก็ได้ยิงเข้ามาใส่อเล็ก ซึ่งก็โชคดีที่กระสุนไม่ไปถูกหมอตัวปลอมที่จะมาฆ่าเขา อเล็กเขาก็เลยใช้โอกาสนี้หนีขึ้นรถมาพร้อมกับวินเซนต์และอเล็กก็ได้บอกกับวินเซนต์เดวาน่าเธอคงเป็นเจ้าของทุกอย่างไปแล้วมั้งเพราะถ้าเกิดไม่ใช่หมอคนนี้คงจะเดินเข้ามาหาเขาแบบไม่ง่ายไม่ได้หรอก และไม่แน่บางทีตำรวจข้างนอกเธออาจจะจ่ายเงินซื้อตัวไปแล้วก็ได้ ยังไงอเล็กเขาก็อยากให้วินเซนต์ระวังตัวเอาไว้ และก่อนจะลงรถไปพระเอกของเราก็ได้พูดประโยคปริศนาออกมา ซึ่งมันก็เป็นคำว่าแบรี่สะกดว่า BERY แล้วก็ได้พูดทิ้งท้ายว่านายติดหนี้เด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่นะ พอพูดจบอเล็กก็ได้เปิดประตูลงจากรถ นั่นก็เลยทำให้เขาถูกตำรวจกระหน่ำยิงมาใส่อย่างไม่ยั้งท้ายที่สุดอเล็กพระเอกของเราก็ได้ถูกยิงตายลงไปในเหตุการณ์นี้ และต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยความที่คดีของอเล็กก็จบไปแล้ววินเซนต์กับลินดาก็เลยเข้ามาเก็บของของพวกเขา แต่ในตอนนั้นวินเซนต์ก็เหลือบไปเห็นเบาะแสของอเล็กซึ่งมันก็เป็นป้ายชื่อร้านเบเกอรี่ที่ตัวสะกดของชื่อร้านมันเหมือนกับที่อเล็กบอกไว้เป๊ะๆหลังจากที่เห็นสิ่งนี้วินเซนต์ก็รีบขับรถไปที่นั่นทันทีเลย แล้วก็ในตอนที่เขาได้ปีนขึ้นมาดูบนป้ายร้าน ปรากฏว่าวินเซนต์ก็ได้เจอแฟลชไดรฟ์ที่อเล็กเขาซ่อนไว้จริงๆ พอได้หลักฐานมาแล้ววินเซนต์ก็เลยไม่รอช้ารีบเอาหลักฐานชิ้นนี้ไปส่งให้กับหัวหน้าทว่าถึงแม้จะมีหลักฐานตั้งหลายอย่าง แต่ไอคนระดับสูงที่เคยรับปากวินเซนต์เอาไว้ ตอนนี้เขาดันกลับคำบอกว่าหลักฐานไม่พอเอาผิดเดวานาทำให้วินเซนต์ก็เพิ่งรู้ตัวว่าหมอนี่ก็เป็นคนของเดวานาเหมือนกันวินเซนต์ที่โกรธและแค้นจัดก็เลยด่าทั้งคนนี้แล้วก็หัวหน้าเขาไปอย่างชุดใหญ่ แล้วถึงแม้วินเซนต์จะถูกสั่งพักงานจากเรื่องนี้เขาก็ไม่สนใจอะไรแล้ว ท้ายที่สุดในตอนที่วินเซนต์กำลังหัวเสีย ลินดาก็เลยเข้ามาชวนเขาเพื่อไปดื่มฉลองในเรื่องที่วินเซนต์ถูกพักงาน ส่วนทางฝั่งเดวนาที่กำลังนั่งดื่มอย่างสบายใจ เพราะเธอเองก็คิดว่าเรื่องทั้งหมดมันคงจบไปแล้ว แต่ในตอนนั้นเองจู่ๆมันก็มีนักฆ่าไอ้โม่งดำจากไหนไม่รู้ ชายคนนี้ได้เข้ามาปาดคอฆ่าเดวนาอย่างโหดเหี้ยม รวมถึงพอข่าวการตายของเดวนาถูกรายงาน ลินดาที่นั่งมองถึงก็ยิ้มออกมาอย่างมีเลสไน วินเซนต์ก็เลยเดาได้ทันทีว่าเธอคงมีเอี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน รวมถึงชายที่เป็นคนลงมือฆ่าเดวนาเขาคนนั้นก็เป็นฮิวโก้ที่คงจะเกลียดพวกค้ามนุษย์อย่างเด็กเข้าไส้อยู่แล้ว ที่ผ่านมาฮิวโก้เคยทำคดีแบบนี้มานักต่อนัก แต่ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนเขาก็ไม่เคยจัดการกับพวกมีเงินได้เลย ไม่หนำซ้ำไม่ว่าจะเป็นพยานหรือว่าเด็กๆที่เขาคุ้มครองอยู่ ทุกคนก็จะถูกกำจัดทิ้งโดยที่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพื่อจะทำให้วงจรอุบาทนี้มันจบลงฮิวโก้เขาก็เลยยอมมือเปื้อนเลือดเป็นคนปิดฉากเรื่องนี้ด้วยมือเขาเอง และในท้ายที่สุดหลังจากที่เดวนาถูกฮิวโก้จัดการ ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Memory โคตรทรชนคนพันเดือด ในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 81%เลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ